Oh no, oh no, oh no, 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 no.
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ เด็กใต้พาลุยครับ วันนี้เราจะพาเด็กไปเล่นน้ำคลองนะครับ หรือจะเป็นภาษากลางก็คือ เล่นน้ำห้วยน้ำริมธารได้ปะนี้นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดีเลยครับคลอง เด็กเยอะมากครับ เด็กชอบมาเล่นนะครับน้ำคลอง นี่ส้มบาปามนะ ไปเร็วเดินไปเร็วเดินไปเร็วเดินไปเร็ว อากาศก็ครึมๆนะครับ มืดฝน เมื่อกี้ก่อนจะเดินออกมาฝนก็ตกไป โปรยๆนะครับ บรรยากาศธรรมชาติมาครับ ก่อนจะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเด็กใต้พาลุยด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง ลำคลองแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้านี่เองนะครับ เด็กรีบมาครับ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพอดี ฝนมันตก ให้เราเดินไปเลยนะครับ มันต้องไปลงอีกฝั่งนะครับ อันนี้มันไปสูงๆนะกลัวนะ ต้องมาน้ำใสๆนะครับนี่อันนี้เด็กมันอยากจะเล่นก็เลยพามาคนครับ มีหัวอยู่ด้วยนะ อืม อ๋อ เด็กมาจากไหนที่ครับลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง แบบธรรมชาตินะครับ อืม เสื้อเลย
ไปไหนอย่าวิ่งไว้
อ่ะใส่หมวกกันน็อกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเยอะนะครับวันนี้ น้ำเชี่ยวมากนะครับพอดีฝนมันตก
ไปโดดกันเลย
ตัวเล็กนี่ยังลงอยู่นะครับตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่ ผมก็จะพาเด็กเล่นน้ำก่อนนะครับแล้วเจอกันไหมกับเด็กใต้พาลุยครับ